มหากุศล กองเรือยุทธการทอดผ้าป่าสามัคคีวัดสัตหีบบูรณะหลังคาอุโบสถได้ปัจจัยกว่า เจ็ดแสนบาท ที่ศาลาการเปรียญวัดสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการกองเรือยุทธการนำคณะผู้บังคับบัญชาในสังกัดข้าราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนบริษัทห้างร้านและพุทธศาสนิกชนในพื้นที่อำเภอสัตหีบรวมถึงพลเรือตรีหญิงอำไพวรรณสวยสมประธานศูนย์ปันน้ำใจสาธุมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กองทัพเรือในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมถวายปัจจัยและร่วมในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีกองเรือยุทธการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระวชิรคุณากรเจ้าคณะอำเภอสัตหีบเจ้าอาวาสวัดสัตหีบเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมได้กล่าวว่าในการถวายผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อนำปัจจัยมาบูรณะหลังคาอุโบสถและปรับปรุงเสนาสนะภายในวัดสัตหีบโดยได้ยอดผ้าป่าสามัคคีกองเรือยุทธการที่กำลังพลและประชาชนตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสร้างมหากุศลเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น เจ็ดแสนสามหมื่นสองพันหกสิบ บาท จึงขออนุโมทนาบุญกับผู้มีจิตศรัทธาและกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมทำบุญและร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกองเรือยุทธการในครั้งนี้ News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน